สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ อนาคตซุปเปอร์สตาร์เมอร์สันชูซาวินโยเจ๋ง เมอร์สันระบุชัดว่าซาวินโยปีกตัวใหม่ของแมนซิตี้วัย ยี่สิบ ปีนะครับ เก่งกาจเหมือนลามีนยามาลเลย พร้อมเชื่อว่าเขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ซาวินโยเขาจะกลายเป็นนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ได้อย่างแน่นอน เขาไปกับบอลได้ดี แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมจนน่าเหลือเชื่อเกี่ยวกับเขาก็คือการตัดสินใจของเขา เขาทำให้ผมนึกถึงยามาลเลย ทั้งคู่ต่างก็เลี้ยงบอลได้ดี ตัดสินใจได้เยี่ยม คอยมองสถานการณ์เสมอ จ่ายบอลได้อย่างถูกต้องในช่วงเวลาที่เหมาะสม และเลี้ยงบอลในตอนที่ถูกต้อง เขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ผมไม่ได้เห็นนักเตะแบบนี้มานานแล้ว นี่นะครับ พอเมอร์สันส่วนใหญ่ก็จะด่าหรือว่าว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บอกว่าแมนซิตี้ขี้โกงบ้างแมนซิตี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ว่ามาครั้งนี้นะครับ เรียกว่ามาแปลกนะครับ อยู่ๆก็มาชมว่าทางด้านซาวินโยปีกตัวใหม่ของแมนซิตี้ของเรานะครับ ที่เพิ่งซื้อมานะครับ มีความเก่งกาจและจะเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ในอนาคตนะครับ มีความคิดมีการเลี้ยงบอลและก็จ่ายบอลรวมถึงการตัดสินใจต่างๆได้อย่างถูกช่วงเวลาและเหมาะสมที่สุดนะครับ และเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคน และเขาไม่เคยเห็นนักเตะแบบนี้มานานแล้ว นี่นะครับก็เป็นข่าวของทางด้านพอลเมอร์สันที่กล่าวชื่นชมทางด้านซาวินโยนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับ ซิตี้รับทรัพย์อื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับเรียกได้ว่ารับทรัพย์ก้อนโตจากการทำกำไรในการตลาด เพราะว่ามีการขายนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ และยังไม่รวมบวกออปชั่นเพิ่มเติมหลังการขายอีก สี่สิบสอง ล้านปอนด์เลยทีเดียว จากการเปิดเผยของ Transfer Market นะครับ สื่อได้รายงานว่าถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ Manchester City ที่น่าชื่นชมนะครับ ฝ่ายบริหารของเขานะครับนำโดยซิกิเบกิริสไตน์ ผอ.กีฬา นักเจรจามือทองของสโมสรเรือใบสีฟ้า ที่ปีนี้นะครับขายนักเตะออกไปได้ในราคาสูง ไม่เว้นแม้แต่แข้งเยาวชนที่รับทรัพย์เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับ โดยแมนซิตี้ของเรานะครับสามารถทำให้ผู้คนลบภาพจำว่าเป็นทีมที่ใช้เงินมหาศาลในการทุ่มซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพแหลกลานจนประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งกลับกลายมาเป็นทีมที่ทำกำไรจากการขายนักเตะได้เป็นกอบเป็นกำเข้าทีมแทนในตอนนี้ในซีซั่นนี้ในปีนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แฮปปี้สุดๆสำหรับ แฟนแมนซิตี้อย่างพวกเราเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะครับเราจะโดนด่าโดนว่านะครับว่าเออเป็นทีมที่ใช้เงินซื้อความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าซื้อแบบนี้ซื้อถ้วยไปเลยดีกว่าไม่ต้องมาแข่งบ้างอะไรบ้างแอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับกับคนพวกนี้ เอาแต่พูดว่าแมนซิตี้อย่างนั้นแมนซิตี้อย่างนี้แมนซิตี้ทีมใหม่แมนซิตี้ใช้เงินซื้อความสำเร็จ ซึ่ง เป็นพวกทีมที่ไม่ค่อยยอมรับความจริงว่าแมนซิตี้ของเราเนี่ย ใช้เงินก็จริง แต่ว่าใช้ซื้อแล้วทำให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าจะซื้อ พอซื้อมาก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ พอไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ มันก็ไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จได้ จริงไหมครับ เพราะว่าทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้เงินซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพกันทั้งนั้นนะครับ แอดมินก็จะไม่พูดแล้วกันนะครับว่าทีมไหนเดี๋ยวจะหาว่าพาดพิง แต่ว่าทุกทีมนะครับล้วนใช้เงินซื้อมานะครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เห็นหลายๆทีมนะครับซื้อมาโหนักเตะดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ถึงเวลาทีมชาติทีเนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มได้สุดยอด แต่พอซื้อเข้ามาร่วมทีมกลับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทีมได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างแมนซิตี้ของเรานะครับเรียกว่าใช้เงินซื้อก็จริงนะครับ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ซื้อมาแล้วก็ทำให้แมนซิตี้ของเราประสบความสำเร็จ ถ้าซื้อมาแล้วไม่เกิดประโยชน์อย่าซื้อครับเสียดายเงิน โดยที่แมนซิตี้ของเรานะครับยังสามารถแก้ไขปัญหาด้วยการขายแข้งส่วนเกินอย่างเจาคันเซโลฟูลแบ็กวัยสามสิบปีออกไปในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อรับทรัพย์เพิ่มและสามารถลดรายจ่ายค่าเหนื่อยจุดนี้ลงได้อีกด้วย ถือว่าแมนซิตี้ของเราได้กำไรอย่างมหาศาลเลยนะครับในสำหรับในปีนี้ในซีซั่นนี้โอ้แอดมินนี่ happy สุดๆเลยนะครับลบภาพจำสักทีนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าแมนซิตี้ของเรา ใช้เงินซื้อความสำเร็จนะครับใช้เงินซื้อนักเตะเข้ามาทำให้ประสบความสำเร็จนะครับแม่ทีนี้ทีมอื่นจะว่ายังไงครับลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับสำหรับทีมอื่นที่เข้ามาดูข่าวแมนซิตี้ของเราอยากรู้เหมือนกันนะครับเอามาดูข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับเรียกว่าเป็นข่าวเศร้าแห่งวงการฟุตบอลเลยนะครับ สำหรับทางด้านสเวนโกรันนะครับ ซึ่งเป็นอดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้อดีตกุนซือของทีมชาติอังกฤษนะครับ ได้เสียชีวิตลงในวัย เจ็ดสิบหก ปีหลังต่อสู้กับมะเร็งตับมาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เขาเคยผ่านการคุมทีมชาติอังกฤษมาถึง หกสิบเจ็ด นัดในระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันหก นะครับโดยพาทีมไปเล่นฟุตบอลโลก สอง หนและยูโรอีก สอง หนนะครับและต่อมานะครับยืนยันภายหลังว่าเขาเป็นมะเร็งตับอ่อน คนในวงการฟุตบอลและแฟนบอลทั่วโลกต่างก็ส่งกำลังใจให้อีริกสันหลังเขาประกาศข่าวดังกล่าวโบกุสตาฟสันเอเย่นในสวีเดนที่เคยทำงานกับอีริกสันนะครับได้ยืนยันว่าสเวนโกรันอีริกสันนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วก่อนที่อีริกสันนะครับจะเสียชีวิตนะครับก็ได้มีการทำสารคดีและสารคดีของเขานะครับยังได้รับการเผยแพร่ผ่าน Amazon Prime นะครับ ก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิตและยังได้ฝากข้อความสุดท้ายให้กับทุกคนนะครับโดยมีใจความอย่างนี้นะครับว่าผมมีชีวิตที่ดีผมคิดว่าเราทุกคนต่างกลัววันที่เราต้องตายแต่ชีวิตก็ต้องเกี่ยวกับความตายด้วยเช่นกันคุณต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหวังว่าท้ายที่สุดแล้วคนจะพูดกันว่าใช่เขาคือคนดีแต่ทุกคนจะไม่พูดเช่นนั้นผมมองว่าทุกคนจะจดจำผมในฐานะที่มองบวกและพยายามทำทุกสิ่งที่เขาทำได้และอย่าได้เสียใจเลยยิ้มเข้าไว้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างโค้ชทุกคนนักเตะทุกคนแฟนบอลมันวิเศษมากดูแลตัวเองกันด้วยนะดูแลชีวิตของคุณและจงใช้ชีวิตลาก่อน อีริกสันนะครับผ่านการคว้าแชมป์มาทั้งหมด สิบแปด ครั้งตลอดเส้นทางอาชีพของเขาในระดับสโมสรรวมถึงการคว้าแชมป์ลีกกับกาลาซิโอในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน และแชมป์ลีกโปรตุเกสกับเบนฟิก้าอีก สาม สมัยนะครับก่อนหน้าความสำเร็จนั้นอีริกสันยังพาโกเตบอกคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ซึ่งเป็นแชมป์ลำดับทวีปหนแรกด้วยนะครับ แล้วก็ยังผ่านการคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของทักษิณชินวัตรนะครับในยุคที่ซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปีนั้นนะครับที่คนไทยของเราเป็นเจ้าของนะครับขอให้ไปสู่สุคตินะครับขอให้หลับให้สบายนะครับอีริกสันทุกอย่างที่คุณทำไว้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมก็จะจดจำมันไว้ แล้วก็ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เคยมอบให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านมานะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรครับพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ